ข้าพเจ้ากินมน ฟังพระแม่กวนอิมบางกะหรี่ซอย 1และแม่เต่า ได้มา นำจินมนคณะเจ้าภาพทั้งหลายมาจัดพิธีสักการะบูชา ทีตีแปะก็พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เทพเทวดาทุกๆพระองค์หลวงปู่ทุกๆพระองค์ณ วัดเจ้ามูลนี้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกๆพระองค์ณ วัดเจ้ามูลนี้พระแม่กวนอิมทุกๆพระองค์ประทานพรให้ทุกท่านที่มาร่วมบุญสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าลูกหลานทำการสิ่งใดก็ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จไปด้วยดีด้วยบารมีของพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์โปรดประทานให้นางนั่งเพ่งอางหาเสียวงเสืออยู่พวกใช้ตัวต่างเย้ซุงหาเสียวงเสืออยู่เอ